สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เพจโยปากทะเล เอฟ ซี นะครับผม เพจนี้มีแต่ความรู้นะผม วันนี้เราได้เอาเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันอิฐเอามาให้ชมกัน รุ่นนี้เรียกเรียกว่ารุ่นแจกแม่ครัว เหรียญแจกแม่ครัวค่อนข้างจะออกเยอะนะผม ออกครั้งแรกคือปีศูนย์สี่ ปีศูนย์ห้า ปีศูนย์แปด ปีศูนย์เก้า ปีหนึ่งศูนย์ ปีหนึ่งสอง รุ่นสุดท้ายคือปีหนึ่งสี่หน้าอ้วน นี่นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละปีค่อนข้างจะมีหลายบล็อก อ่า จำไว้ที่เรามาให้ชมกันวันนี้คือ รุ่นแรกหลังเลขแปด รุ่นแรกหลังเลขแปดออกปีศูนย์สี่ครับ อ่า เนี่ย บล็อกเนี้ย รุ่นเนี้ยออกปีศูนย์สี่ บล็อกแรกค่อนข้างจะมีหลายแบบหลายบล็อก เหรียญรุ่นนี้ผมได้รับความนิยมอันดับต้นๆ ถ้าลองว่าพูดแล้วคือเป็นเหรียญรุ่นที่แพงที่สุดในบรรดาแจกแม่ครัวเนื้ออัปปาก้า เราจะไม่ใช้คำว่านิยมสุด เราจะใช้คำว่าเหรียญที่แพงที่สุดในบรรดาเหรียญแจกแม่ครัวเนื้ออัปปาก้า เรียกว่าบล็อกเลขแปด อ่า ที่บางคนถามว่าทำไมถึงนิยม เพราะว่าด้านหลังไปเหมือนกับบล็อกเลขแปดพ่อครัว เหรียญแจกแม่ครัวนะครับ ทุกบล็อกจะเป็นเลขเจ็ดทั้งหมด มีบล็อกนี้บล็อกเดียวนะครับ ที่เป็นเลขแปด เพราะการแกะผิดเลยออกแค่หลักร้อยองค์ นี่เลยได้ความได้รับความนิยมบอกเลยว่าหายากสุดๆ นี่ครับ อ่ะ เรามาดูผมว่าวิธีการดู อ่ะนี่ เรามาดูก่อนว่าเลขแปดดูตรงไหน นี่ครับ ตรงนี้ครับเลขแปด เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ นี่เลขแปดครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเหรียญแม่ครัวบล็อกอื่นนะผมจะเป็นเลขเจ็ดทั้งหมด แต่บล็อกนี้ครับจะเป็นเลขแปด จะเป็นเลขแปด วิธีการดูเก๊แท้ครับผม อ่ะ จุดแรกครับผม นี่ครับ จุดแรก นี่ครับ หูนะครับ หูด้านซ้ายจะเป็นเหลี่ยม เห็นไหมครับ ปลายแหลม หูด้านซ้ายจะเป็นเหลี่ยมปลายแหลม ขอจะมีเส้นซ้อนอีกหนึ่งเส้น ขอครับจะมีเส้นซ้อนอยู่อีกหนึ่งเส้น อ่า เห็นไหมครับ นี่ ชัดๆ ขมๆครับผม หูด้านขวาครับ หูด้านขวาในรูหูครับ จะมีเส้น ในรูหูจะมีเส้นอยู่สองเส้น วิ่งคู่กันเห็นไหมครับ นี่ จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ จะต้องมีทุกเหรียญจำไว้ ทั้งเนื้อทองแดงหรือเนื้ออัลปาก้าจะต้องมีครับผม แล้วหัวไหล่ครับ หัวไหล่จะมีเส้นนูนๆอยู่หนึ่งเส้น นี่ครับ จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ จะต้องมีทุกเหรียญ จะเป็นทองแดงหรือเนื้ออัลปาก้าเป็นบล็อกเดียวกัน แต่คนละเนื้อ อ่า นี่นะครับ <coughs> ด้านล่างครับ ด้านล่าง เรามาดูด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างครับ มีเส้นวิ่งหนึ่งเส้น ยาวๆ เห็นชัดมาก อ่า จะต้องมีทุกเหรียญครับผม จะต้องมีทุกเหรียญ แล้วก็ยันครับนี่มีเส้นซ้อน ยันตรงกลางมีเส้นซ้อน เห็นไหมครับ มีเส้นซ้อนเป็นสองเส้น จำไว้นะผมจำไว้ รูเจาะก็เหมือนพระแท้ทั่วไปครับนี่รูเจาะ รูเจาะมีเนื้อปิ้นแบบตูดไก่ครับ แล้วก็ใต้รูเจาะมีบ้างอ่าใต้รูเจาะมีบ้าง แล้วบ้างต้องคมลึกไม่มีรอยถอด ล่างรูเจาะจะต้องไม่มีรอยถอด เห็นไหมครับอ่าข้างรูเจาะมีรอยพับ ดูง่ายครับผม แล้วรุ่นนี้นะครับบล็อกแรกจำไว้หูเชื่อมทุกเหรียญ ห่วงต้องเรียกห่วงครับห่วงเชื่อมทุกเหรียญ อ่านี่ครับห่วงเชื่อม ถ้าเราเดิมๆครับผมเดิมๆห่วงจะเชื่อมทุกเหรียญ นี่นะครับห่วงจะเชื่อมทุกเหรียญ อ่ะทีนี้เรามาดูรอยตัดบ้าง รอยตัดนี่ครับรอยตัดหยาบแล้วหักครับ เป็นรอยตัดพระเก่าครับผม นี่ครับ รอยตัดสมัยก่อนครับนี่รอยตัดหยาบแล้วหัก เห็นไหมครับอ่ารอยตัดหยาบหยาบแล้วหัก เห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่งครับผมทั้งสองฝั่ง รอยตัดหยาบแล้วหัก เห็นไหมครับนี่ หยาบหยาบแล้วหัก เห็นไหมครับ นี่ครับ รอยตัดหยาบแล้วหัก อ่านี่ครับผมรอยตัดพระแท้ครับผมดูง่ายครับแบบนี้ดูง่าย นี่ครับจำไว้นะผมจำมาไว้ นี่ครับอย่าซื้อผิดรุ่นอย่าซื้อผิดบล็อกถ้าเจอนะผมซื้อได้ซื้อไว้ครับผม รุ่นนี้ครับผมบอกเลยว่า เป็นรุ่นที่แพงที่สุดในบรรดาเหรียญแจกแม่ครัวผม อ่าในบรรดาเหรียญแจกแม่ครัวเนื้ออัปปาก้าผมต้องบอกด้วยเนื้ออัปปาก้าบล็อกนี้แพงที่สุดโอเคนะผมจำให้แม่นนะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับเดี๋ยววันหลังมีอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพจผมด้วยนะครับโยปากทะเล เอฟ ซี นะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม